สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกันยามบ่ายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้หนุ่มบุรีรัมย์หยุดครับเหี่ยแตกเหี่ยแตนมื้อเช้าก็เฮ็ดคลิปลงไปแล้วหนึ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะเป็นคลิปข้าวปุ้นกับส้มตำเนาะพี่น้องเนาะก็อ่ามีปากน้ำเนาะพี่น้องนี่ยามบ่ายๆคิดอยากอีกแล้วพี่น้องไปเบิ่งเลยว่าเป็นอีหยังนี่ครับน้ำยาข้าวปุ้นครับนี่ต้มน้ำปลาแดกต้มตีนไก่อยู่พี่น้องน้ำยาข้าวปุ้นนี่ครับผักก็บ่มีหยังหลายครับมีบักถั่วบักแตงมีบักถั่วกะหล่ำใบโหระพาต้นหอมอันนี้หม้อเฮาที่ไว้เทน้ำใส่อ่านี่ครับที่ใส่เลือดไก่พร้อมพี่น้องโอ้เลือดหมูแซ่บๆนี่ครับนี่นี่ครับใส่เลือดหมูพร้อมแซ่บๆพี่น้องมานี่ครับหนุ่มบุรีรัมย์ได้มาเฮ็ดข้าวว่างกันนี่แหละครับพี่น้องมีเวลาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับแซ่บๆนำกันครับนี่พี่น้องหลังจากที่เฮาเอาอันนี้ใส่แล้วก็โรยด้วยหัวหอมแหน่จักหน่อยมันต้มมันสิเปื่อยพี่น้องรอมันเดือดบัดนี้เฮาก็สิเอาเลือดลงตัวบัดนี้พี่น้องเนี่ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องน้ำข้าวยาหนมเส้นน้ำยาหนมเส้นน้ำยาลาวพี่น้องนี่เฮ็ดแบบลาวๆแต่น้ำแดงดีๆพี่น้องบ่ได้ใส่หยังเด้แค่ตำบักพริกซื่อๆพี่น้องนี่มาพี่น้องโอ้เดือดแล้วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเนี่ยอันนี้สิตักเลือดหมูใส่ตัวพี่น้องโอ้เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเว้ยเอามือจับแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอโทษเด้อเนี่ยอืมปาดไว้แล้วล่ะนี่ใส่เลือดหมูลงไปหมูบุรีรัมย์มักเลือดหมูเนี่ยจังหน่อยนี่พี่น้องนี่เหลือแต่ตอนกินตัวพี่น้องบัดนี้โอ้ยอืมนี่ใส่เลือดหมูน้ำยาตีนไก่เลือดหมูพี่น้องโอ้ยกินกับนมเส้นนมบุรีรัมย์เหนียวนุ่มบุ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้องมามาเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บไปพี่น้องเราไปชมตอนกินเลยเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับพี่น้องมาฮอดยามเที่ยงแล้วมื้อนี้มื้อหยุดได้เฮ็ดคลิปน้ำยานี่ครับนี่เส้นพ่นพรีเซนเตอร์ต้องซื้อเส้นเด้น้ำยาฟรีเด้อนี่น้ำยาฟรีซื้อเส้นเออมาเลย
ถ้าใครอยากมากินนี้มาซื้อเส้นแต่จะทำน้ำยาให้เหรอ
เออ ผู้ใดอยากมาเลยต้องวันอาทิตย์เด้อพี่น้องซื้อเส้นยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทน้ำยาฟรีมาเลยครับ
เห็นมันเหนียวดีหรือวะ
นี่คนคนหนึ่งก็สีม่วงผู้หนึ่งก็สีส้มพี่น้องนี่นี่เด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ครับ อยู่เมืองนอกเมืองนาอยากสั่งให้พ่อให้แม่อยู่บ้านมาเลยครับ มาเลย อันนี้ครับพี่น้องสิขายวันอาทิตย์ครับ
สวยๆนะ อืม อัญชันอ่ะสวย
นี่ นี่ พี่น้องแซ่บๆอือจั๊วะ <coughs> พอก่อน เอานี่ใส่
ๆยี่สิบห้าบาทก็กินได้สองคนอยู่ด้วย อืม
ยี่สิบห้าบาทก็กินได้เยอะอยู่
ถ้าไม่ใช่แบบหนู <laughs> คนเดียวหมด
นี่ครับพี่น้อง อันนี้เส้นสีเขียว เส้นนี้หยัง สีเขียว
อืม
อันนี้ทานตะวันครับ
ใบเตย
ใบเตยใบเตย
เออใบเตยใบเตย
นี่ สีเขียวนี่เป็นใบเตยพี่น้อง ซวบ สั่งได้พี่น้องนี่ครับ อาทิตย์หน้าสิมีแล่นส่งเด้อพี่น้อง อืม ครับ น้ำยาป่าของแท้เลยเนี่ย
เด็กกินขนมจีนแต่ซื้อเส้น
นี่พี่น้องแซ่บๆ
เด็ก
อืม
พี่จีโบกล้ากินเลยบอกซื้อเส้น
สุดยอดพี่น้อง อืม คนแซ่บบ่ นี่ครับ
แซ่บเหนียวดี
โอ้โฮ พี่น้องเส้น
ยำปลาทูเนาะ อืม
ยำมันสิแซ่บ
เส้น เส้นอะไร มันเส้นมันเหนียว
ยายแมวว่าผัดบ่ครับ
แมวสิผัดกินกับตำบักหุ่ง ผัดใส่ตำกระเทียมใส่
อืม อืม
อืม
ผัดแค่นี้นะ
พี่น้อง
อืม
อื้อฮือ
ไม่ใช่แล้วจำกินกับส้มตำนะมันลวกเอาที่ตุ๋นตั้งน้ำร้อนแล้วก็ลวกแล้วก็
แล้วก็เจียวกระเทียม
เจียวกระเทียมใส่
ใช่
อันนั้นเส้นหมี่ต้น
อืม อร่อย
อันนั้นเส้นหมี่
อืม
นี่แหละเส้นเล็กนี่เนี่ยเส้นแบบนี้เลย
แบบนี้ก็ได้นี่เราเทออกมา
ก็เอา
อืม
เห็นไหมเนี่ย
เส้นแบบนี้แหละมาทำตอน
ใช่
อ่ะ
นั้นน่ะ
แล้วก็คลุกแล้วก็อร่อยเหมือนกัน
อืม
ได้หมดน่ะ
อร่อยเหมือนกัน
อืม พี่น้อง
เราที่เราซื้อเทียมเจียวมาแล้วก็ใส่น้ำมันเอา
หม้อใหญ่ๆ ผักนี่ครับ ลงทุนบ่หลายเดะพี่น้อง หม้อนี่
ไอ้ซอได้ไปกินประจำแล้ว
ร้อยกว่าบาทพี่น้อง เฮ็ดกินได้หมดครอบครัว อืม ทุกคน ของสาวนครพนม
ที่ต้นน้ำไปไหนอ่ะ
แม่มันสั่ง
อืม
แม่จะไปสวนมั้ง
อืม
อยากทานน้ำตัว
บอก เอฟ ซี นั่น แซ่บบ่ โอ้ย
แซ่บค่ะพี่น้องฝากหน่อยเด้อ
เส้น เส้นเจ้าของเด้ อืม
เหนียวนุ่มของแท้พี่น้องบ่มีกามค่ะ บ่มี
นี่พี่น้อง แต่
ขาดแบบเละๆแบบนี้
แต่หนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดขายก็สิบ่ได้ใส่เลือดครับพี่น้อง ออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อ วันเสาร์อาทิตย์ ส่งวันอาทิตย์ บ่เกินเที่ยงพี่น้อง ได้กินซุคน แล่นส่งแต่เช้าเลย ครับพี่น้อง แต่บ่ใส่เลือดครับสิใส่ตีนไก่กับลูกชิ้นปลาครับพี่น้อง อืม แซ่บๆมาเด้อ อืม
โอ้น้องไม่ทันได้เป็นคนชอบเส้
ใช่ไหมฮะมันก็สิซื้อ
นี่เด้แม่ นี่เอาแน่นี่แบ่งเอาอืม
อืมบ่
ที่เฮ็ดไว้ที่เนี่ยอืม
โอ้มันหลายโพดให้ซะแล้ว
อืมแซ่บๆพี่น้อง อื้อหือพี่น้องแซ่บ นี่ตีนไก่
แม่ไม่รู้ว่ามันกินเหรอ
นัวๆ นัวๆเลยนัวๆ อืม สีน้ำนี่เป็นจั่งซี้พี่น้อง บ่มีน้ำตาลบ่มีกะทิ มีแต่ปลาแดก ชูรสน้ำปลาปลาทูพี่น้องตำเครื่องใส่หอมๆเนี่ย แบบอีสานบ้านเราเลย
ชายขาวได้กินแล้วจะแมวชายขาว
แซ่บๆ
กินกับชายแล้วเนี่ยในน้องกินอ่ะ
อืม
สูตรอีสานของแท้
นางเอาอีกเนี่ย
อืมจริง
ตักให้ลูกเลยถ้าอยากกินอืมคนกินไหม อืมลุงน้องตักไปให้ป๋า อืม อืมพี่น้อง เส้นเหนียวนุ่ม เส้นนุ่มบุรีรัมย์นี่ครับ
น้ำมากินดิ
มา
เออเนี่ยกินเลย
เนี่ยหยอกกันยังเลย น้ำแก้วโอ้ยจะเรียนยังนะนั่น
มันเจียว
มือไวไหม
อืม อืมหมดแล้วครับพี่น้อง หมดทุกคนละ
น้องเล่นอยู่ไหน
พี่เอิญ
คน ต้นน้ำ นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาเข้าคลิปนำพี่น้อง
เงินผู้งามศีรษะหลังยายแมวนี่แม่
เอาเกี่ยวดอกบ้านๆ
มึงมันน่ะ
เอา
แม่น้ำยางเลย
เออเห็นไหม
ไม่เห็น โอ้
ตายเลยบ่
ไปเลยเฮ็ดงาน
ไป ไปทำงาน
เฮ็ดแอร์
ติดแอร์ติดแอร์
หนูจะเห็นงานแล้วมันบ่พอใส่
อืม ทำไมเนี่ย อืมถ่ายต้นน้ำนำเดี๋ยวเดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปนำซุมื้อ
เอาเลยค่ะพี่น้องแซ่บๆเด้อ
อืม
กินได้ทุกเวลาพี่น้องแบบนี้ค่ะยามฝนตกแบบนี้พี่น้องเนี่ยฝนตกเห็นบ่ออกไปซื้อเส้นบ่ได้ก็ใช้ เส้น อย่าลืมเส้นนี่เส้นขนมจีนอบแห้งบ่าวบุรีรัมย์สาวนครพนมเนาะลวกออกมากับสีสันสวยงามค่ะ สีสันไม่ได้น่ากลัว เบิ้ลสอง
ไอ้ยังแมวไปก็คือจัดว่า
ตักเอาเด้อต้นน้ำเด้อ
ถ้ามันเป็นของเรามันก็จะอันนี้เอาไว้ยำอันนี้
อืมไปย่ำ
ไม่ใช่เอาไว้
ย่ำใส่ปลาทู
ยังแมว
อืมเนี่ยครับ
เสือ อิ่ม สองจาน คนน้ำไปอีกนะ อร่อย
นี่เส้นพี่น้อง
เส้นเหนียวค่ะแค่ไหนกับว่าขาด
เส้นแครอทบ่
นี่แครอท
อืม
อืม
อืมเอานั่งรออยู่
อืมตัวนี้พอดีเลยของแครอท ลวกได้พอดี
มันตึงดิ เอาเงี้ยเมื่อมาตึงเลย ตึงแล้ว
มาพี่น้อง สองถ้วยแล้ว เป็นเหนียวนุ่มพอดี อืมผักตัวน้ำ
ลวกอันเอาเนี้ยไปให้น้อง สนับสนุนโดยเส้นขนมจีนบ่าวบุรีรัมย์สาวญ้อนครพนม ส่งเข้าประกวด พี่น้องเอ้ย อีสานของแท้นะคะน้ำยา น้ำยาป่าตีนไก่ โฆษณาปลาแดกของเขาละ
อืม
โอ้เสียงดังในเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไกลทางจ้า อืม
โอ้เป็นเนี่ยงามงาม
อืม
อืม
แต่เด็ดเสร็จมันกินดีดีพี่น้อง อืม กินก็ยังไงกินเลย อืม
เอานี่ซินก่อน
อืมเปื่อย เบิ่งพี่น้องลวกห่อเดียว กับมื้อเช้า ลวกห่อหนึ่งก็กินไปแล้ว
เปิดแล้วค่ะพี่น้อง
ยังเหลืออีกพี่น้องโอ้หลายๆเด้กินบักหลายคน
เหลือก้อนหนึ่ง กินสี่ห้าหกคน คุ้มค่ะคุ้มสามสิบห้าบาทคุ้มนะคะกินสามสี่ห้าคนพี่น้องเอ้ย
ถ้าผู้ใดบอกว่าบ่อยากเอาน้ำเส้นซื้อแต่น้ำยาได้เด้อ ซื้อแต่น้ำยาได้แล้วก็สั่งเส้นอันนี้ไปลวกเอาก็ได้ยังบ่ทันมีเวลากินน่ะพี่น้อง
เอาเอา
อืม
จะสิไปทางใดเว้ยหันกับพูนพูน ทางหลังก็ได้ เอานะ
สมครับ
ความอร่อยพี่น้องน้องน้องกระซองแล้วพี่น้องนะ
คนน้ำคนน้ำสองถ้วยแล้วคนน้ำ
ซองแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตนซัดออก <laughs> ฮ้อน
งานเต็มมาเต็มมาเฮ็ดคลิปนำ
เอาหน่อยแม่ อืมอืม
ถึงยัง
เนี่ยบ่ต้องเอาขึ้น
เย็ด กินน้ำ
ครับ พี่น้อง
มันกินเปลี่ยนอย่างนี้มันค่อยเห็นเลย
สวยครับ พี่น้องครับอิ่มแล้วคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ น้ำยาตีนน้ำยาเลือดไก่ตีนไก่ครับพี่น้องน้ำยาตีนไก่เลือดไก่น้ำยาลาว เส้นเหนียวนุ่มจาก บ่าวบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเป็นเส้นของหนุ่มบุรีรัมย์เองครับพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็สั่งได้ครับพี่น้องครับ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็บ่มีหยังหลายก็มากินให้พี่น้องเบิ่งเส้นเหนียวนุ่มอีหลีพี่น้องครับคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ